มาดูคลิปนี้กันนะเพื่อนๆ ความรู้ดีๆ 1 นาทีครึ่งจบนะคะ กับพี่โพ แล้ววันนี้พี่โพทำอะไรคะ ดู busy มาก
จะตัดแขนงไปให้น้องครับ เขาจะขอแขนงไปชำครับ
โอเคเลยค่ะ และอันนี้คือต้น
เคลที่มีอายุนานมาก อุ๊ย
อุ๊ย นั่นค่ะ พี่คะ ตกตึกเลยค่ะ น้องสิ้นชีพไหมคะ
ตกตึกเลยค่ะ
น้องขิดไหมคะน้องไม่ขิดนะคะน้องไม่ขิดนะ
ใช่ ใช่ครับ
จะตกหัวฟาดพื้นไปเลย โอเค เท่านี้เลยใช่ไหมพี่โพยังไงนะ
ใช่เลยเดี๋ยวไปถึงก็
ก็ตัดใส่ถุงพลาสติกรีไซเคิลของเรา
ใช่ไปถึงก็เด็ดริดใบนะครับให้เหลือแค่ไม่กี่ใบตรงยอดนะครับเพื่อลดการคายน้ำแล้วก็ชำใส่ดินได้เลยครับ
อ่ะแล้วพี่จะตัดอันไหนอีกบ้างคะ
นี่ครับตัดหมดเลย
อ่ะอันนี้อีกโอ้ห้อยย้อยห้อยย้อยอย่างนี้ได้อะค่ะ พี่มันห้อยลงมาอย่างกับอวตาร
ได้เลย
ได้ได้ตัดหัวเลยค่ะ ตัดโอ้โหด้วนหมดแล้วพี่ แขนด้วนหมดแล้วอ่ะไปต้นไหนอีกคะ
ได้เลย
เดี๋ยวเขาจะไปต้นอื่นๆนะคะ คือเรามีน้องเคลหลายต้นมากแล้วก็ทุกต้นเนี่ยสามารถตัดไปชำได้หมดเลยอันนี้ก็มีแบบพร้อมชำเยอะมาก หน้าตาอาจจะปูปูปะปะนิดนึง แต่ชำได้นะทุกคน แล้วก็น้องมีอายุค่อนข้างยืนแล้วน้องก็เลื้อยไปทั่วเลย คือต้องบอกว่าเคลเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่านอกจากเก็บกินได้เป็นปีแล้วนะคะ เวลาที่เราปลูกเนี่ยไม่ต้องซื้อเมล็ดใหม่ทุกครั้งนะ สามารถที่จะตัดแขนงไปชำได้เลยค่ะ นี่ได้ถุงเท่านี้แล้ว เยอะมากเลยเนาะพี่โพ
ใช่เดี๋ยวเอาเคียวพันธุ์อื่นให้เขาด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณแทนน้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่า